สวัสดีค่ะทุกๆคน ค่ำคืนนี้นะคะมาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ ในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ ค่ำคืนนี้แอดจะมาให้แนวทางสามรัฐและดาวโจนส์นะคะ คืนวันที่ สิบ พฤศจิกายน หกสี่ หุ้นแรกนะคะ รัสเซียค่ะ หุ้นรัสเซียก่อนอื่นเลย ให้ทุกคนรูดเบิ้ลเหมือนเดิมนะคะ คืนนี้ หุ้นรัสเซียแอดให้รูดแปดนะคะ แอดเจาะให้ แปดสามค่ะ หุ้นรัสเซียรูดเบิ้ลรูดแปดเจาะแปดสามนะคะทุกคน หุ้นต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน หกสี่ หุ้นเยอรมัน ก่อนอื่นเลยรูดเบิ้ลเหมือนเดิมนะคะ รูดเบิ้ลทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เป็นการลงทุนที่น้อยแต่ได้กำไรเยอะนะคะเบิ้ล คืนนี้ เยอรมันแอดให้รูดสี่นะคะทุกคน แอดเจาะให้ สี่ศูนย์ ค่ะ หุ้นเยอรมันรูดเบิ้ลรูดสี่เจาะ สี่ศูนย์ นะคะทุกคน ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน หกสี่ หุ้นอังกฤษนะคะ ก่อนอื่นเลย รูดเบิ้ลได้เลยนะคะ ค่ำคืนนี้อังกฤษแอดให้รูดศูนย์นะคะทุกคน แอดเจาะให้ ศูนย์สี่ ค่ะ หุ้นอังกฤษรูดเบิ้ลรูดศูนย์เจาะ ศูนย์สี่ นะคะทุกคน ต่อไปเป็นดาวโจนส์นะคะ ประจำเช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสี่ ดาวโจนส์ ให้รูดเบิ้ลนะคะ คืนนี้แอดให้รูดศูนย์ค่ะ แอดเจาะให้ ศูนย์เจ็ด นะคะ คืนนี้ อันที่จริงนะคะ คืนนี้เปอร์เซ็นต์ศูนย์กับเจ็ดมาเท่าๆกันเลยอะค่ะ ที่แอดคำนวณได้นะคะ แต่แอดรักศูนย์มากกว่า แอดเลยให้รูดศูนย์นะคะ หุ้นดาวโจนส์ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสี่ รูดเบิ้ล รูดศูนย์ เจาะ ศูนย์เจ็ด นะคะทุกคน และเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดถูกใจให้แอดด้วยนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคน เฮงเฮงรวยรวยปังปัง มีตังใช้กันทุกคนนะคะ